วันนี้ เก้าทับห้าทับหกห้า ท่าพระส่งยโสธร นำรถขึ้นฐานครับ ติดต่อแก่นนครรถยกนะครับไปทุกที่พร้อมตลอดเวลา ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ไปทั่วประเทศ เรียกได้ตลอด ดึกดื่นค่ำคืนโทรมา ศูนย์ แปด แปด ห้า ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สาม หก ตอนนี้เรามีทั้งรถเล็กรถใหญ่รถยกรถสไลด์ สไลด์ตู้โชว์ รถหัวลากเทรลเลอร์โลเบทนะครับ อยากได้แบบไหนติดต่อมาเลยครับ ไปได้ทุกที่พร้อมตลอดเวลา ขึ้นรถเสร็จเดินทางครับผมขอบพระคุณครับ